สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวนี้เข้ามาในสวนนะครับ นี่นะครับสระน้ำของเรานะครับ ตอนนี้ก็น้ำได้แห้งหายลงไปนะครับ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือข้างล่างนะครับ ชั้นล่างนี้มันก่อนให้ขุดไว้สามเมตรนะครับ ก็คือข้างบนเนี่ยประมาณ สามเมตรนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็อีกประมาณสามเมตร นี่ความลึกนะครับ ก็น่าจะน้ำเหลืออยู่ประมาณสัก สองเมตรกว่านะครับ คนให้อาหารปลา นี่นะครับ ครับปลานะครับ ก็มีปลาธรรมชาติมาอยู่นะครับ พวกปลาดุกปลาดุกนาแล้วก็เอาปลานิลมาปล่อย พอแล้วครับน้อง นะครับ ก็ผมจะมีบ่อน้ำตื้นบ่อสิบเมตรอยู่สองลูกนะครับ บางครั้งก็เปิดน้ำลดจากบ่อเลย แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เติมลงในสระ ในสระเราก็ดูดนะครับ น้องพอแล้วน้องพอแล้ว นะครับ ข้างล่างนี้ก็เหลือน่าอยู่ที่ประมาณสักสองเมตร แต่ว่าตอนขุด นะครับ ตอนขุดมันจะมีตาน้ำชั้นล่างอยู่ แล้วก็บริเวณมุมมุมสองมุมนะครับ ผมให้ขุดลึกลงไปอีกเพื่อให้เป็นตาน้ำ นะครับ น้ำตอนนี้ก็ ดูดอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ นะครับ ถ้าน้ำเต็มนะครับ ก็นู่นเลยปริมาณ ขอบนะครับ น้ำเต็ม อันนี้ช่วงนี้ก็แล้งมาสองเดือนสามเดือนแล้วครับ อันนี้มีนา วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกมีนาแล้วแล้งมาตั้งแต่มกรา นะครับ ต้นไม้ช่วงนี้ก็ ประคองประคองน้ำอยู่นะครับ นะครับ ทุเรียนช่วงห้าโมง ช่วงนี้อ่านี่ไก่มาอีกแล้วครับเนี่ยปัญหาหลายรอบละ เคลียร์นะครับ เข้ามาแล้วก็เคลียร์นี่ ฟางเนี่ยมันจะช่วยนะครับ เก็บความชื้น นะครับ อพอ โล่งอย่างนี้ก็แห้งอีก นะครับ ปัญหา พวกไก่เขี่ย แต่ถ้าไก่ไม่เขี่ยนะครับ มันก็จะคลุมไว้อยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็เก็บความชื้น อันนี้ก็ สี่วันแล้วนะครับ ผมไม่ได้มารดน้ำ โอ้มีมดคันก็มีอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่ามันจะมีความชื้นเนี่ย นี่ครับ ดินมันจะไม่มีความชื้นเนี่ยมดคันพวกนี้ต้องกำจัด มันจะน้องอย่าเข้ามามีมดคันไฟอยู่ นะครับ ก็สักสามวันถึงสี่วันก็จะ มาให้น้ำครั้งหนึ่ง นะครับแต่นี้ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ น้ำสระ มันจะแห้ง ส่วนมังคุดนะครับ มังคุดก็ ปีนี้ยังไม่ติดลูกติดดอกครับ เพราะแล้งเราไม่สามารถที่จะทำดอกนะครับ การทำดอกก็คือเราต้องมีน้ำช่วยนะครับ แต่นะครับบางต้นนะครับก็จะเริ่มมี นะครับเนี่ย บางต้นนะครับก็จะเริ่มมีบ้าง นะครับ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับ บางต้นที่มี นี่ครับส่วนใหญ่ ยังไม่มี ดอกออกนะครับ หรือว่าผมไม่ได้เข้ามา หลายวันเออทำไมมันมีดอกหลายต้นจัง นี่นะครับ นี่ตอนนี้ก็มีแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เยอะแต่เออเกือบมีเกือบทุกต้น เอาต้นนี้ก็มีแล้วเอามีเมื่อไหร่แล้ว นะครับไม่ได้เข้านะครับไม่ได้เข้ามาเลย ก็ สลับกันมารดน้ำนะครับเพราะมังคุดเนี่ย ผมใช้วิธีนะครับเรื่องของการกวาดโคนต้นโอ้นี่นี่นี่ให้ดูอะไรนะครับนี่ นกที่บินอยู่ฟังเสียง อ่านกตัวนี้เมื่อไหร่ถ้ามันบินมาอยู่ต่ำแสดงว่า ไม่เกินสองวันจะมีฝนตก นะครับจะมีฝนบ้านผมเรียกว่านกฉาบคา นะครับเราวิถีชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้านเราจะรู้ว่าถ้านกตัวนี้มาบินมาเกาะมาอยู่นะครับ ส่งเสียง ไม่กี่วันก็จะมีฝนฝูงนกนี้หลายตัวนะครับ นะครับ มันตรงกับกรมอุตุนะครับที่เขาบอกว่า อ่ามันจะมีฝนเข้ามานะครับ เออต้นนี้ก็ติดลูกแล้วครับโลก ทำไมครับ อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้มันเป็นตัวอะไร
ไม่เลย
แมลง จักจั่นครับ นี่ครับเราใช้ฟางคลุมแล้วก็มังคุดเนี่ยคือผมกวาดใบ ไกวทั้งหมดแล้วก็ใช้ฟางคลุม ช่วยรักษาความชื้นเออดอกก็มานะครับ เพราะว่าผมไม่มีน้ำรดให้นะครับผมมีน้ำหล่อเลี้ยงเฉพาะทุเรียนครับทุเรียนเราก็มาหล่อเลี้ยงเอาไว้ไม่เยอะ ส่วนมังคุดเนี่ยเราไม่ได้รดเลย ครับตอนนี้ตอนนี้ไม่มีนะครับพอผมเดินดูมันก่อน วันเสียวันที่แล้วไม่เห็นดอก นี่นกตัวนี้เยอะเลยครับ
นกอะไรอ่ะ
นกฉาบคาครับ นี่นะครับ ทุเรียนนะครับเนี่ย โอ้เนี่ยครับนกเนี่ยวิธีผมชอบอย่างนี้นะครับในสวนผมผมชอบ ให้มีนกมาอยู่นะครับ กลางคืนก็จะมีนกมานอนอยู่ตามต้นไม้นะครับมีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มนกเขาแล้วก็กลุ่มนกหน้าขาว แล้วก็ช่วงก่อนก็มีไก่ป่าไก่เถื่อนอยู่มาบ้างมานอน โอ้มังคุด จะหาน้ำที่ไหนจะมาช่วยเขาดีมังคุดก็ อู้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ นี่นะครับเริ่มแตกนะครับโอ้เริ่มบานก็มีแล้ว นี่ครับไม่มีน้ำให้แต่ว่าผมก็กวาดโคนและใส่ฟางยังไม่หมดนะครับนี่คือการหน้าแล้งนะครับวิธีการช่วยในหน้าแล้งต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะครับอ่าถ้ามีน้ำเราก็ให้น้ำไม่มีน้ำเราก็ใช้วิธีการคลุมฟาง นะครับกวาดผมกวาดโคนใบ นะครับลักษณะของการกวาดโคนใบก็ นี่นะครับ เราก็กวาดใบล้อมมาทั้งหมดเลยนะครับ ของปีที่แล้วนะครับใบปีที่แล้วลูกของปีที่แล้วยังตกเต็มต้นอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยเราก็ใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็เอาฟางมาคลุมรักษาความชื้นและเป็นปุ๋ยไปในตัว จริงๆโครงการผมก็คือผมจะใส่ขี้ไก่ไข่ ซึ่งมันจะดีกับต้นไม้ที่เป็นลูก ต้นละ หนึ่งถึงสอง กระสอบ แต่ว่าพอมันไม่มีฝนผมก็ไม่ใส่ นี่ครับมังคุดออกดอกแต่สงสารมาก โอ้ต้นนี้ต้นนี้ดูใบ โอ้ดูใบครับ น่าจะ เดี๋ยวน่าจะให้น้ำหน่อย มังคุด สิบห้าถึงสิบแปด ปีแล้ว นี่สองต้นนี้อาการ อาการไม่ดีเลย ใบตกมาก นี่ครับดูสังเกตต้นนี้นะครับกับต้นข้างหลังนู้น เนี่ยคือทำเกษตรแล้วไม่มีน้ำเนี่ย ปัญหาหลัก ถ้าต้นเล็กไม่เป็นไรนะครับ ต้นเล็กอย่างเนี้ยเราแค่ประคองน้ำนะครับ ประคองน้ำพอมันสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องมีน้ำพอมันใหญ่เราต้องมีน้ำมาเยอะขึ้น โอ้ต้นนี้มังคุด น้องตุนดูดอกมังคุดเต็มต้นเลย
ได้กินมังคุด
แล้วเราได้กินได้กินไหมไม่แน่ใจ
อาจจะ อาจ
เดี๋ยวต้องไป
มังคุด ฮะ
หาเครื่องนะครับ แต่ก่อนมันเป็นแท้งน้ำนะครับ เนี่ยเอาน้ำขึ้นแล้วก็ปล่อย นะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาเครื่องนะครับ บ่อนี้ลึก อ่าใส่นะครับ ท่อหัววัวนะครับ สมัยก่อนก็ สองเส้นสี่เมตรสองเส้นก็จะเป็นแปดเมตรแปดเมตรก็ข้างบนอีก ก็อยู่ที่ประมาณสิบเมตรนะครับ บ่อนี้เขาขุดสมัยก่อนสิบกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเครื่องมาวางแล้วก็ดูดอัดมังคุดหน่อย นะครับ มังคุดต้นใหญ่สงสาร นี่ครับ พวกนี้อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี แล้วก็กำลังเริ่มออกดอก
เอาดอกคืออะไรอ่ะ
แล้งมาสามเดือนนะครับ ยังอยู่ได้นะครับ เพราะโซนนี้มันเป็นพื้นที่ ลุ่มน้ำโอ้นี่กิ่งหัก ชุดกิ่งหักนี่นะครับ ดอกกำลังมาแล้ว อันน้องต้นมา นี่นะครับ หน้าแล้ง ระวังนะครับ ระวังเรื่องของ อ่าต้นไม้นะครับ แห้งหญ้าตายนะครับ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะครับ มันก็จะอยู่ทนในระยะหนึ่งนะครับ ส่วนต้นเล็กเนี่ยถ้าเรามีน้ำให้มันก็ใช้น้ำมาเยอะ แต่ถ้าต้นใหญ่เนี่ยการให้น้ำมันต้องเยอะ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องหาน้ำเพราะผมมีบ่อน้ำตื้น สิบกว่าเมตรอยู่สองลูก แล้วก็มีในสระเมื่อกี้สระนั้นก็น่าจะใช้น้ำได้ไม่เยอะนะครับ แต่มันมีตาน้ำข้างล่าง อาจจะใช้น้ำจากบ่อ ครับ โอเคนะครับ
เขาบอกว่า
ฝากติดตาม YouTube
สีฟ้าดีไหมอ่ะ
ฝากไม่เจอด้วยครับครับ สวัสดีครับ